โอเคครับช้าแล้วคนเขาเปิดของข้ามคืนเลยกันนะครับ อ่าครับวันนี้ของที่ผมได้มามีแค่นี้พวกนี้งกหมดเลย เนี่ยกิน
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับรายการเอ่อ
อ่าครับ บ้าบอกคอแตกครับ
แอลเอ็นเค ที วี ครับ เอ้าบ้าบอคอแตก
ช่างเหอะครับ อันนี้ครับหนึ่งคนหนึ่งนัด ดูตัวนั้นให้ดีๆแล้วครับโอ้หนึ่งคนหนึ่งนัด เห็นไหมครับโอ
อ่าสวัสดีชาวของเกมทุกท่านนะครับนี่คือรายการดิสนีย์มาทีวีชแนลเย่จบมา
้ เอ่อ
เอ่อได้ magazine เนี่ย
เลย โอเคปะ โอ้เปิดกล่องอยู่ได้ ยิง headshot อีกรอบหนึ่งเลย
เออสวัสดีครับทุกท่าน
โอเคครับผม
เอาเป็นว่าจะแนะนำตัวกันดีๆได้ไหมครับ
ได้ครับ โอเคครับ มา มาอยู่รอบกองไฟกัน
วันนี้วันนี้เราก็มาแนะนำตัวกันดีกว่ามา แนะนำตัวดีๆ
แต่ตอนนี้ผมบริจาคบริจาคเข็มทิศให้เลย
ผมไม่ต้องการนะครับ
ใครอยากได้เอาไปเลย
ครับ
เฮ้ยสไนด์
เฮ้ยขอขอขอผมใช้ผมใช้เอา
พูดเล่น
เออพอเหอะ
คุณเราลงไปเอากล่องวิลงไป เอ้ยไม่ตกไม่ตกไม่ตก เอาเป็นว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่าไหม
เริ่มกันเลยดีกว่าครับ เสียเวลาเยอะมากเลยครับ
ไปผมผมว่าผมเริ่มเลยนะ
โอเคนะครับ จะไปเมืองไหนต่อ
เอา เออครับเอาไปเมืองไหนต่อเลยครับโอ้ยพอเหอะเลิกเปิดกล่องนะฮะ
ทำไมถ้าคุณไม่ไปผมผมจะได้หยุด
โอเคไปไปไปเลยปะ โอเคครับ ไปเลยครับ อุ้ยคันค่ะ
เอาเป็นว่า ใครใครอยากได้ของบ้างครับใครอยากได้มีดบ้าง
ผมมีแล้วครับ ผมต้องการขวานจามคนอื่นครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เรามายึดยึดอะไรดิ
ยึดอะไรครับ
เมืองนี้ก็ได้สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
วันนี้เรามาแนะนำตัวดีกว่า
มาครับ
กลางถนนนี่แหละ
ผมชื่อพัมกินครับ
เดี๋ยว
คุณชื่ออะไรครับ
อ่า
ผมพันกิน
ตอนแรกผมพัมกินเหมือนกันครับ ไม่เคยไม่ดูหน้าตาผมมาเลยครับ
คุณเป็นแฟนคลับผม
อุ้ยตีทำไมเหลือสี่ร้อยเนี่ย เอาถุงเลือดมาให้กินเลย
เอาเป็นว่าเราจะตัดคลิปไปเลยนะเอาเป็นว่ากลับมากันต่อนะครับ
กลับมากันต่อครับ
เอิมเอิมเดี๋ยวก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวผมมาสักครู่หนึ่ง
จะขึ้นไปเอาของใช่ไหม
ผมใช้อาก้ารู้ครับหนึ่งคนหนึ่งนัดครับ
อะไรครับ
ไม่โดนครับ
รอแป๊บนึงคืออะไร
เนี่ยแผนที่
ชอบอะนั่งจ้องตา
หนึ่งคนหนึ่งนัดครับดูครับ
คุณอย่ายิงนะเอาเป็นว่าเรา
ไม่ยิงหรอกครับเพิ่งได้เลือดมา ไม่อยากเสียดายเลือดครับ
เราเราไปรอคุณ แอล เอ็น เค ที่เมืองใหม่กันดีกว่า
นี่ครับแล้วคุณ แอล เอ็น เค ทำเอ้ยอย่าอู้เกือบโดนกระสุนแล้วนะครับ เฮ้ยเนี่ยหนึ่งคนหนึ่งนัดครับโหตกโลกไปเลย
ไม่เห็นตายเลย
ไม่ มันตกโลกไปแล้ว เออ no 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 not me เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะอ้าวเลือดไหลเฉยเบย ช่วยด้วย โหเสียดาย
เอา หาเรื่องเอาเอาสองนัดแล้วนะ หาเรื่องตายเหรอ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วย
อุ้ย
เดี๋ยวผมช่วย
อ้าว เออลืมไปมีขวานจาม
นี่ก็บ้า เลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ห้าพันโอ้เสียดายเลื่อนมากเลย อุตส่าห์เพิ่งได้มาใหม่เอาเหอะ
มาก็พาตายแล้ว อย่าเอ้ยไม่เอา
อุ้ยเออ no no no
ออกจาก
เอาไม่ไม่ไม่เอาคุณคุณนั่นนะครับ อย่านะครับ ผมยังโสดอยู่ครับ
เล่นมุกอะไรเนี่ย ไปเราเราไปรอที่เมืองใหม่กัน เดี๋ยววิ่งกระโดดกัน <laughs> อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปยึดอะไรดี
ผม ผมต้องการอ่าเออผมต้องการเพิ่มเลือดครับต้องเข้าโรงพยาบาลครับ สักครู่ครับ
อ่าหนึ่งคนหนึ่งนัด
โอเคครับกลับมาแล้วครับ อันนี้คืออะไรครับคุกเหรอครับ
ไม่แน่ใจน่าจะใช่
โอ้โหรู้ครับหนึ่งคนหนึ่งนัดครับ
โอ้ยายิงนานไง
ผมไม่ได้ยิงคุณ โอ้
เลือดไหล นั่นคือเลือดไหลครับ
อ๋อโอเคมา
แย่งขึ้นแย่งขึ้น
<laughs>
แย่งขึ้นแย่งขึ้นอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
อย่ายิงนะอย่ายิงนะ
อุ้ย
แล้วคุณอะไรกัน
ยิงเหรอยิงเหรอ
อ้าว เอ่มผมคงต้องตายแล้วล่ะครับ
ไป คุณบ่ายครับ
เหลือสามพันเลยเนี่ยคุณ
อย่ายิงเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ชาร์จก่อน
คุณทำคุณ
ชาร์จก่อนชาร์จก่อน บอกแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยมายิงเองนะช่วยไม่ได้
โอ้ยตอนนี้เริ่ม
โอเคครับท่านผู้ชมครับกลับมาแล้วครับ
โอ้คุณเข้ามาทีเขาตายเลย โอ้ อะไรวะ
พอดีเน้นจากว่า
คุณกลับมาช้า ขอผมขอของคืนด้วย
เก็บก่อน
เก็บให้หมดนะครับ
ผมแคมป์ที่โรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆครับ
เรามีแคมป์ใหม่นะคุณทำไมคุณต้องอยู่ตรงนั้นตลอดเลย
ก็ไม่เอาอะผมไม่อยู่แคมป์ใหม่
เออคุณมีอะไรบ้างนะ
ตอนแรกนี่เห็นเงียบ
<laughs> คุณไม่มาเอาแล้วของคุณเนี่ย
ผมจำได้นะครับว่ามันต้องมีขวานใช่ไหมครับ
ครบละ ก็นั่นไงอยู่ในตัวแล้ว
มันต้องมีปืนด้วยใช่ไหมครับ
ก็ให้ไปแล้ว
มันต้องมีเอ เค ด้วยใช่ไหมครับ
ก็ใช่ไง
มันต้องมีแบนเดดด้วยใช่ไหมครับมันต้องมีธนูด้วยใช่ไหมครับ
ไม่มี ก็ให้มา
นี่ครับโหคุณยิงผมได้ยังไงเนี่ย
แล้วใครยิงก่อนล่ะครับเหลือสองพันยังไง คุณยิงอีกทีนะ
โดนไหมไม่โดนโอเครอดไป
แสดงว่ามันตั้งใจยิงนี่มัน
ผมว่าสุดยอดมากเลย
เนี่ยเนี่ยมีเสียงคน
สุดยอดแห่งความตั้งใจจริง
ที่มีเสียงกรี๊ดอย่างนี้แสดงว่าตั้งใจครับ
ใครกรีดเหรอ
ผมผมเก็บของก่อนเนอะ
อืม
ผมไม่ได้กรีดนะไม่ไม่ใครกรีด
เปล่าครับ
คุณ
โตมาตะยิงดิโตยิงดิยิงดิ
เฮ้ย ไม่มี
นั่นใครอ่ะ
โตอะไรวะ
ที่ผมมีลูกธนูอะ
นั่นใครอ่ะอ๋อผมกินไม่ใส่หัวผมกินนะไม่รู้เลย คุณยิงได้แล้วเดี๋ยวขวานจามหน้าเลย
ไม่ต่อย ไม่ยิงก็ไม่ต่อยเอ้ยไม่ยิงก็เออดีมาก
อ้าว ยิงทำไมอ่ะ
ครับ
เออลืมไปขอเวลคืนด้วยนะ ขอเวลคืนด้วยจำได้ว่าผมมีประมาณสามเวล
เขาเรียกว่า พี วี พี ไม่จำเป็นหรอครับ
อ้าวทำไมของคุณไม่มีอ่ะ
ผม ผมเห็นเหมือนระยะระยะนี้เหมือนเห็นใครอยู่
เออคุณ
ยิงได้ไหม
คุณไม่ต้องมายุ่งกับผมเลยครับ
แล้ว แล้วคุณไปไหนครับไอ้คุณไอ้คุณคุณคุณเคนไงคุณเกนครับ
เขาเอ่อปกป้องสินค้า
ซุ่มสไนอยู่ข้างบนครับ
ใครครับ
ซุ่มหรือคุณแอบครับแอบเก็บของ
เดี๋ยวปาระเบิดขึ้นไปข้างบนเลยครับ
<laughs> คุณมีระเบิดเหรอครับ
มีครับ
นี่นี่มันมืดแล้วนะครับคุณคุณไม่หาที่ที่อยู่ผมก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้นะครับโอ
โอ้
เออว่ะ
เคครับ
นั่นก็แคมป์ที่เดิมแหละ
เอาเมื่อแคมป์ที่เดียว
ทุย
วันนี้เราก็มานั่งเล่นกันเฉยๆไม่ทำอะไร
โอ้ โห
นี่คือสารสารจาก ที บี เค นะคุณไม่รีบขึ้นมานะครับคุณจะตายโดยไม่รู้ตัว
คุณไม่รีบขึ้นมาของคุณจะหายครับแล้วคุณมายุ่งอะไรกับกล่องผมเนี่ย
เหรอครับ
อุตส่าห์สร้างก็
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใคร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 
แล้ว ไปยิงเขาทำไมเขาอุตส่าห์เลือดเต็มไอ้นี่นี่
โอ้
เมื่อกี้ใครอะ
อย่า
เอ เคหมด
ไอ
เอ เค หมดแม็กเลยนะ แม็ก เอ เค ยังมีเยอะอยู่นะ
แค่สองนัดมันก็ตายอันนี้ยิงหมดแม็กเลย
ล่อหมดอะแม็กเยอะ
คนที่ขำอ่ะยิง
เอิ่มพอ เดี๋ยวก็ยิงหลังไม้กันหน้าไม้ไม่สวยหรอก
หน้าไมค์ก็เพิ่งตายไปเมื่อกี้
โดโดดีโดดีโดดีโด
โอ้โห
ใครอยากได้แม็กเอเคบ้างครับ
อะไร
ผมมี
โด
ผมมีผมมีเยอะแล้วอ่ะ
มางั้นมาเอาไปไป
มีเป็นตับอะมีเป็นตับเลย
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะ
ลงไปเอาไป
ไม่เอาคุณรู้ผมรู้ว่าคุณจะทำอะไรข้างหลัง
อะไรคุณอย่ามายุ่งกับกล้องผมดิ
เออเอา
อุตส่าห์กลางตั้งกล่องไว้แม่งมาขโมย
อ้าวแล้วแล้วอยู่ดีร่วงลงมาได้ไง ตัวหีบ
ถ้าจะบ้า ผมมีคนจะอยู่แต่ข้างล่างนะคุณ
ไม่เหมือนเหมือนเมื่อกี้มีใครมาดันให้ร่วงอ่ะ
เอาเป็นว่าผมผมว่าคลิปนี้ผมไม่ต้องลงดีกว่านะครับคลิปนี้ไม่ต้องทำ part สองหรอกเชื่อผม มันไม่ได้
ทำเถอะครับ
ทำไมครับ
เพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกหลานครับ
ผมว่า part หนึ่ง part part หนึ่งจุดห้าจะคุ้มกว่าเยอะนะฮะ
แต่ผมว่าเป็นแล้ว
มันไม่ได้อะไรเลยอะ
เถอะครับ แมปบอแมปมีแล้ว
คือตอนนี้ถ้าใครหา sniper มาให้ผมไม่ได้นี่ผมถ่ายถ่ายของหมดทั้งตัวเนี่ยให้ให้หีบหมดเลยเนี่ย
ไม่อะผมผมใช้เองครับ sniper อะ
ครับ โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ ขอจบ
แน่ใจ
เออ
แน่ใจหรอมันคือ part อะ
ก็แน่ก็ค่อนข้างแน่
ผมถ้า ถ้าถ้าเกิดเป็น channel ผมในยาวอย่างนี้ผมให้ใช้เป็น episode เลยนะเนี่ย
เอออันอันนี้ค่อนข้างยาวนะมันควรใช้ episode
เออขอ channel คุณนะครับ คุณมี channel
channel ผมปิดครับ
อ้าวทำไมครับ
โดน
ปิด
ลิขสิทธิ์เหรอครับ
ไม่อยากไม่อยากเออโดนเรื่องลิขสิทธิ์อยู่เลยไม่อยากยุ่งกับมันอยู่
เอ้ย M M หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งแม็กนี่คืออะไรคะ
อ่ะเอออ่ะอันนั้นให้ผมผมผมมีอยู่
เอ้ย เอ้ยผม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 ดีกว่าครับแม็กผมเยอะสุดครับแม็กผมมีมีเป็นตับเลย
มีเป็นตับนั้นก็ไม่ควรให้อะมีเยอะแล้ว
เอาป่ะผมไม่รู้ผมเก็บไว้ทำไมอยู่ดี
ครับผมยังไม่มีปืนเลย
เอาป่ะ ไอ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเอาป่ะ
เออมี
เอาเอามาเอามาเอามาผมตัด
ถ้าคุณมีปืนก็เอามาให้ผมก็ได้นะคุณมีปืนปะ
เอาให้แฉลงเถอะไม่รู้เก็บไว้ทำไม เอา
แล้วคุณมีปืนไหมคุณให้ผมเนี่ยคุณให้ไกลๆสิครับ โอเคครับผมให้คุณครับ ไปคาบมาครับ
อันหนึ่ง
คุณคาบเองนะครับ
แล้วคุณดูดิคุณวางไว้ปากประตูอย่างนี้เขากว่าเขาจะขึ้นมาเก็บ
ไม่ให้เข้า
รู้สึกเหมือนเหมือนเขา
ไม่ให้เข้า
อ้าว ลงไปข้างล่างหมดแล้วเหรอโจ โจโจ
เอา เอได้แม็กเอเค
นอนเถอะครับนอนได้ไหมนอนไม่ได้
ไปอยู่คนละที่รวมเลยมามารวมกันอะไรกันที่เดียวเนี่ย
มันนอนไม่ได้ห้องนี้อะไรเนี่ยน่าสนใจ
ไอ้ยอยู่คนละเลิกคนละชั้นคนละที่ดีกว่าเชื่อผม
ครับ
ผมไม่อนุญาตให้พวกคุณเข้ามาหรอกแล้วเข้ามามาขโมยของผม อุตส่าห์สร้างกล่องไว้สามกล่องมันขโมยหมดเลย
แม็ก เอ เค เมื่อกี้เนี่ยหยิบไปดิเยอะแล้ว
ผมมีไรเฟิลน่ะ
ตกลงจะเอาไง ตัด part เลยดีกว่านะ
โอเคครับก็สำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เอ่อสิบเอ็ดนาทีเหรอ โอ้โหคลิปสั้นมันอยู่ไม่ได้ครับ
ก็บอกว่าอันนี้ไม่ต้องทำ part หรอก
โอเคครับก็สำหรับครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เออสวัสดีครับ คุณมีอะไรจะพูดไหมครับ
ผมว่าผม อ๋อผมผมพูดว่าผมจะไปกินข้าวครับ
มีครับ
โอเคครับ
วายครับ
ใครใครไปกินข้าวครับ
ปิดแล้ว
อย่าปิดเซิร์ฟนะเฮ้ย
โอเคครับ โอเคครับคุณเมย์โอเคครับ คุณมีอะไรจะพูดไหมครับ
ปิดเซิร์ฟทีนี้
อ้าวปิดแล้วเหรอครับก็
เอ้ยอย่า stop อย่า stop
สวัสดีครับสวัสดีครับลาก่อนชาวโลก ลาก่อนฮู้ ฮู้ฮู้ ฮู้ อ้าวเงียบหมดเลยอ่ะโอ้โหสกายตัดทันที โอเคครับบายครับ
เอาเป็นว่าเราจะตัดคลิปไปเลยนะครับ
ทำไมครับ
ตัดครับเดี๋ยวทุกคนรู้ว่าประเพณีการให้ถุงเลือดมันเป็นยังไง เอา อยากได้ขวานจามเอาเอาไปจามไป
เออ มีดหลับไป เอาที่ดาบขาลงมา ไป
เอาเป็นว่ากลับมากันต่อ